สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขนลุกเปิดคำทำนายของนอสตราดามุส ดวงชะตากษัตริย์ชาร์ลปี 2024 เปิดคำทำนายของนอสตราดามุส เคยพยากรณ์ถึงดวงชะตาราชาแห่งเกาะอังกฤษในปี 2024 จนทำให้ผู้คนต้องตื่นตะลึง เมื่อวังบักกิงแฮมออกแถลงการณ์พระเจ้าชาร์ลที่ 3 ถูกตรวจพบเป็นมะเร็ง เมื่อ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เว็บไซต์เมโทรรายงานเปิดคำทำนายของนอสตราดามุส หมอดูหรือนักพยากรณ์เอกระดับโลกผู้ล่วงลับที่เคยทำนายทายทักเขียนคำพยากรณ์เป็นบทกวีจำนวน 942 บท ไว้ในหนังสือ เลอพลอเพรซี่ตั้งแต่ปี 1555 ซึ่งเป็นหนังสือหนึ่งในชุดคำทำนายของนอสตราดามุสที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก นอสตราดามุสได้เขียนคำพยากรณ์ถึงราชวงศ์อังกฤษไว้ว่าในปีค.ศ. 2024 ราชาแห่งหมู่เกาะถูกบังคับให้ออกไป กษัตริย์ใหม่จะได้รับการแต่งตั้ง คือผู้ที่ไม่มีเครื่องหมายของกษัตริย์ เว็บไซต์เมโทรสื่อในอังกฤษซึ่งรายงานข่าวนี้ได้พาดหัวว่าเป็นคำทำนายที่ชวนให้ขนลุก เนื่องจากนอสตราดามุสได้พยากรณ์ถึงดวงชะตา ราชาแห่งอังกฤษในปี 2024 ว่ากษัตริย์แห่งเกาะอังกฤษ อาจจะถูกบังคับให้ออกไป ในขณะที่เมื่อ 5 กุมภาพันธ์ 2024 สำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้ออกมาแถลงที่สร้างความตกใจว่าพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งราชวงศ์อังกฤษทรงถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นมะเร็งชนิดใด และบอกว่าไม่ใช่มะเร็งต่อมลูกหมาก ทำให้พระองค์นั้นต้องทรงเข้ารับการรักษา ในฐานะผู้ป่วยนอกภายใต้การดูแลของแพทย์ และต้องทรงงดการปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งหมด ขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลความหมายคำทำนายของนอสตราดามุสได้วิเคราะห์กันไว้ว่า ราชาจะถูกแทนที่ โดยคนผู้หนึ่งที่ไม่เคยถูกคาดหมายว่าจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งคนผู้นั้นคือเจ้าชายแฮร์รี่ พระราชโอรสองค์เล็กในพระเจ้าชาร์ลที่ 3 เพราะขณะนี้พระองค์ทรงเป็นรัชทายาทลำดับที่ 5 แห่งราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งห่างไกลจากการจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ก่อนหน้านี้คำทำนายของนอสตราดามุสเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษได้ทำให้ผู้คนต้องตะลึงในความแม่นยำมาแล้ว เมื่อได้เคยทำนายไว้ว่า สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 จะสวรรคตในปี 2022 ขณะพระชนมพรรษาประมาณ 96 พรรษา โหรฟองสนานเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 ดวงชะตาตลอดปียังอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เกณฑ์เจ็บ ตาย เสียหาย เศร้าหมู่ โดดเด่นแรงไม่ตกตลอดปี แถมจากต้นปีถึงวันเกิดเมือง เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ โหรฟองสนานเปิดเผยผ่านทางฟองสนานจมรจันทร์ระบุตลอดปียังอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เกณฑ์เจ็บตาย เสียหาย เศร้าหมู่ โดดเด่นแรงไม่ตกตลอดปี แถมจากต้นปีถึงวันเกิดเมือง เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ เริ่มวันเกิดเมือง 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ดาวใหญ่ เล็ก พลิกร่วมอำนวยด้านบวกให้แบบชวนตะลึง แถมดาวประจำชีพเมืองเป็นสิริมงคลของเมืองแข่งกับอะไรมักบวก รัฐบาลยังเหนียว แต่ผู้นำระวังตายน้ำตื้น ฝ่ายค้านออกแนวสายแข็ง แต่เจอแรงกดดันไม่เลิก เกณฑ์ที่ 1 ออกแนวร้าย ร้ายมาก เป็นระยะระยะตลอดปี มีโอกาสเจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลมอากาศ ไฟ มฤตยูจร เจ้าของภัยอาเพศเดินในราศีพฤษภ ทับพระอังคาร 3 ดาวประจำชีพเมืองเป็นสื่อล่อเป้า เกณฑ์ที่ 2 ออกแนวบวกเป็นระยะระยะตลอดปี คือเสียอะไรแล้ว สู้ผลจะได้กลับมาตลอดปี 2567 เป็นปีตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย พระเสาร์จร 7 เดินในราศีกุม ภพ 11 ลาภะ เกณฑ์ที่ 3 เข้าสู่ปีที่ 3 ใน 7 ปีของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลก และความล้าสมัยปั่นป่วนไปทั้งโลก แล้วเมืองต้องปฏิวัติเศรษฐกิจเมืองไปพร้อมกัน ในระดับยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร กรกฎาคมปี 2572 เราจะถามตัวเองว่าเศรษฐกิจของเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร สินแสดังทำนายดวงเมืองปี 2567 ชี้ปีแห่งมังกรไฟ สถานการณ์บ้านเมืองขัดแย้งรุนแรง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเมืองปี 2567 ว่า ในปี 2567 เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมืองในปี 2567 นี้ จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ในปีปะทะระหว่างดวงเมือง 21 เมษายน 2325 ปีขาน ธาตุน้ำกับปี 2567 ปีมังกรไฟมาลายกัน ในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง รุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง องค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง เศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกันล่มสลาย ปะทุความรุนแรง สร้างความแตกแยก วงการการเมืองที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งเหตุให้เกิดคดีความ ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ใช่เป็นปีชง หรือปีที่ปะทะ แต่เป็นปีที่มีผลกระทบ ที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยก 2567 เป็นปีที่ยังคงเป็นมรสุมสำหรับประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายน 2566 ต่อเนื่อง ปี 2567 และปีของดวงเมืองก็คือวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปัญหาต่างๆ ต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศ ที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย วิญญาณชั่วร้าย ซาตานร้าย ไม่ว่าจะเป็นปีขานของปี 2325 และปีมะโรง 2567 ตัวก่อให้เกิดปัญหาทางด้านความขัดแย้ง ทางด้านการเมือง งานราชการ ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น ระหว่างประชาชน ปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศสารพัดเหตุ